สวัสดีค่ะ ชื่อสุวารีธนาเอกนิธิวัฒน์นะคะ ชื่อติ๊กค่ะ อยู่ห้วยอัน ประมาณสองปีกว่าๆแล้วค่ะ ก็เข้ามาก็คือ <laughs> สามีอะค่ะ ก็คือวิ่งด้วยกันอยู่แล้ว แล้วเขาก็แบบเออเนี่ยเนี่ยมีผลิตภัณฑ์มาให้ลอง แล้วก็ ก็คือมีผลิตภัณฑ์แบบว่าช่วยให้การวิ่งของเราดีขึ้น เหมือนจะไปช่วยแบบเรื่องออกซิเจนในเลือด ก็ลองดูค่ะ ก็ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆ คือทีแรกว่าจะกินหลังแบบวิ่งเสร็จแล้วก็จะกินหลังก่อนนอนไอ้ก่อนนอน แฟนบอกว่าอย่ากินเดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวนอนไม่หลับ เขาก็เลยบอกว่าเออกินตอนเช้า ก็เลยกินตอนเช้า แล้วตอนเย็นก็มาวิ่ง ก็รู้สึกว่าช่วยช่วยจริงๆค่ะ ก็คือเหมือนอาการเมื่อยล้าน่ะมันบรรเทาลงค่ะ กินต่อเนื่องเลยค่ะ ใช่ คือเวลาที่วันไหนที่วิ่งเหนื่อยๆล้าๆ ก็คือตอนเช้าหลังกินข้าวเสร็จก็จะกินแล้วก็เพื่อจะมาใช้วิ่งตอนเย็น สองปีที่ผ่านมาก็ยังว่าเนาะ <laughs> คือช่วงนั้นเราอาจจะมีช่วงพักไป ช่วงพักไประหว่างช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาวิ่งใหม่ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ก็คือเหมือนช่วงที่พักอะยอมรับว่าคือเราเป็นคนติดวิ่งอะเนาะ คืออยากจะกลับมาวิ่งให้เร็วที่สุด พอกลับมาเนี่ยมันก็จะมีแรงบันดาลใจและก็กระตือรือร้นหลายอย่าง เห็นเพื่อนๆวิ่งก็อยากวิ่งอะไรค่ะ แล้วก็แบบทำให้มีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีเพื่อนๆสังคมแบบใหม่เข้ามาเยอะจากการที่มาร่วมทีมห้วยอันเนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบการมาให้กำลังใจเนาะ เพราะว่าระหว่างอาทิตย์เราอาจจะเหนื่อยล้าแบบซ้อมคนละที่อะไรเงี้ย แต่ในความเป็นผู้หญิงด้วยกันอะจะมีอารมณ์หลายอย่างเนาะ นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมาแบ่งปันหรือว่าแบบเฮ้ยมาให้กำลังใจกัน มันก็จะรู้สึกดีจะเข้าใจกันมากกว่าผู้ชายแค่คนที่กำลังคิดที่จะออกมาวิ่ง ใช่ เห็นเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันที่อยู่ในเฟซเพื่อนสมัยเรียนเงี้ย บางคนบอกเฮ้ยอยากออกมาวิ่ง แต่จะไม่ไม่มีเวลานู่นนั่นนี่ หรือบางคนเคเคยเห็นมาค่ะ ก็คือเหมือนเขาไม่ไม่เคยออกวิ่ง แต่วิ่งแล้วแบบเหมือนมีอาการปวดเมื่อยแล้วก็หายไป อยากบอกว่านั่นค่ะ คือร่างกายมันกำลังต่อสู้เหมือนการที่เราฉีดฉีดยาป้องกันอะไรนะ เหมือนไข้หวัดใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นเหมือนการที่เอาเชื้อโรคต้านเชื้อโรค ถ้าเราข้ามจุดตรงนั้นไปได้ บอกเลยค่ะว่าร่างกายเราจะแข็งแรงและเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ซึ่งเราไม่ใช่แค่มองนั่งมองเพื่อนๆ โพสต์รูปอุ๊ยคนนี้หุ่นดี คนนี้สวย คนนี้สุขภาพดี แต่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในชีวิตของเรา ใช่ มีความสุขแฮปปี้ บอกเลยว่าได้อะไรมากกว่าที่เรานั่งดูเพื่อนเฉยๆ กับการที่ออกมาวิ่งมันไม่ยากค่ะ ก็คือมีเสื้อผ้าแบบไหนก็ได้ รองเท้าก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรองเท้าอะไรแพงๆ หรือเริ่มจากเดินก่อนก็ได้ค่ะ ไม่มีรองเท้าก็แตะแบบง่ายๆก็ได้ค่ะ เดินก่อนแล้วค่อยพัฒนาจากเป็นรองเท้าดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าค่อยว่ากันค่ะ